สวัสดีครับพบกับผมปีชายเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool พบกันอีกครั้งในเรื่องราวของ Salt Meter หรือ salttester เครื่องวัดค่าเกลือนั่นเอง วันนี้นำเสนอตอน Hayward salttester หรือ Saltmeter นะครับเป็นของ Hayward เดี๋ยวซูมให้ดู กล่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยแกะเข้าไปดูข้างในนะ โอเค ตัวนี้นะครับ วัดใช้งานง่ายอ่านง่ายนะครับ calibrate ง่ายนะครับใช้ถ่าน นะครับ สาม เอ สี่ก้อนด้วยกันนะครับมีมาในชุดนี้เลยนะครับ มาดูสเปคกันนะครับ โอเคแบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับตัวนี้เป็น นะครับกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ อุณหภูมินะครับศูนย์ถึงห้าสิบ องศา ตัวสำคัญนะครับคือ range ในการวัดนะครับศูนย์ ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ PPM นะครับหรือ ศูนย์ถึง เก้าจุดเก้าเก้า พี พี ที นั่นเองนะครับ Accuracy หรือความแม่นยำนั้นบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Resolution นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ PPM โอเคถือว่าละเอียดนะครับมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในนะครับในตอนนี้นะครับจะ โชว์ให้ดูส่วนประกอบนะครับแล้วก็โอเคเริ่มจากกล่องแล้วก็ข้างในมีอะไรบ้างนะครับในตอนถัดไปเดี๋ยวให้ดูวิธีการใช้งานและวิธีการสอบเทียบ calibrate นะครับโอเคเดี๋ยวแกะมาเลยนะ ตอนการแกะนี้ <coughs> ครับ โอเค เปิดมาดูเลยนะ โอเค ชุบ นะครับก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ สี่ก้อนนะครับอันนี้เป็นตัวมิเตอร์นะ <coughs> แล้วก็มีตัว น้ำยานะครับ solution ที่ใช้ในการ calibrate นะครับ มีคู่มือนะครับ แบบง่ายๆนะครับ มีสายนะครับสำหรับถือนะครับ พกพานะครับ โอเค สาระสำคัญอยู่ที่ตัวนะครับมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเปิดดูกัน โอเค นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราจะ ใส่แบตเตอรี่ก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะฮะด้านหลังนะครับดันตัวนี้ขึ้นไปนะครับ โอเคดังแก๊กมันก็สามารถเปิดได้แล้วโอเคนะฮะ เนื่องจากว่าเป็น waterproof ก็จะมี O-ring ตัวนี้ด้วยนะครับกันน้ำนะครับ วิธีการใส่แบตเตอรี่ก็นะครับ แกะตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะ โอเค ง่ายๆแต่นั้นเองแล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับโอเคนี่คือส่วนประกอบนะครับทั้งหมดนะครับของ Salt Meter หรือ salttester ตัวนี้นะฮะ โอเค นะครับเป็นงานของ Hayward นะครับ สำหรับวัดค่าเกลือนะครับในสระว่ายน้ำนะครับค่าเกลือในสระว่ายน้ำปกติก็ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน นะครับบางยี่ห้อ บางยี่ห้อก็ ห้าพัน ถึง หกพัน นะครับ พี พี เอ็ม ก็อยู่ใน range ไม่เกินนี้นะครับก็สามารถที่จะนะครับวัดได้อย่างแม่นยำนะครับ Salt Meter Hayward นะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ WinwinPool นะครับชอบงานคุณภาพแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามานะครับศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หกเช่นเคยนะครับ ตอนต่อไปนะครับจะ test ให้ดูนะครับจะ calibrate ให้ดูนะครับสำหรับตอนนี้นะครับมีเท่านี้สวัสดีครับ